นี้อะเวลาไอ้ตู้เย็นอะของมันชอบหายอะไม่รู้เป็นไรอะแล้วมันก็มีรอยกัดปากเล็กๆเล็กๆมันเละๆอะ
โอ้ยไม่มีอะไรหรอกนะนำ
แล้วช่วงนี้แมวคุณก็แบบไม่รู้ไปไหนอะ
อ๋ออิ่มมากเลยนะไม่ใช่ผมแน่นอนแมวผมเลยมั้ง
ทำไม อะไรติดปากคุณเขียวๆ อะไร
เออไม่มีอะไรหรอกนะเมื่ออาจจะเป็นแมวคุณก็ได้
เนื้อ เนื้อหมักผมอะที่ว่าเป็นเนื้อแบบเนื้อหมักจากซอมบี้อะไม่รู้ไปไหนด้วย
ไม่มีอะไรหรอกนะ เออไม่ต้องการหมดเลย
อย่าให้รู้นะเดี๋ยว จับ
เออ
ตัดขาเลย
ดีนะไม่ใช่ของน้า
แมวคุณไปไหนเนี่ย
ผมคายไปแล้ว
อ๋อแมวคุณไปไหนนะ
ไปช่วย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 นี่ผมมีของให้กินด้วย
แมวไปไหนนะ อะไรอ่ะ ฮะอะไรผมดูอะไรไหนพูดมาดิ
นี่นี่นี่
พ่อค้าเปิดร้านแล้ว
นี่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 ช่วยไปช่วย
อะไรอ่ะ
จะกินแครอทย่างไหม
อุ้ยแครอทเหรอคุณเอามาจากไหน
จากบ้านไง
อ๋อบ้าน
มามั้งเออ ไม่ซีไง
บ้านไหลได้ยังไงล่ะ
มานี่มานี่มานี่ ดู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 
มันเปรี้ยวมันเปรี้ยวรอมารอมา
พี่ บ่าวฟังผมนะฟังผมนะแครอทนี่มาจากของ
รอมา
แอดออเรส
อุ้ยผมขอด้วยผมอยากกินอ่ะ
กินก็ไปดิ
อิ่มอ่ะ กินไม่ได้ต้องวิ่งก่อน
<laughs> โอ้ ไม่ต้องอิ่มวะ
ไม่รู้อ่ะ
เป็นอะไรวะอิ่มทุกเมื่อจริงๆนี่ไม่กินข้าวเลยใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ ก็คุดข้าวไว้ตายอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวผมวิ่งก่อนวิ่ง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 ต้องวิ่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 ง วิ่ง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 
ไปมาโคตรเยอะเลยว่ะน่ากินจัง
เอามากินอะไรอ่ะเอามา
ไม่น่าเขเลยแต่น่ากินจังเลย
มันยังไม่หิวอ่ะ
ร้อนหิวดิเออคนอะไรวะพี่เองเหนื่อยเพราะอยากกินเออแปลกคนจริงๆนะ
มันไม่หิวอ่ะมันยังไม่รสเลย
มันหิวมันควรจะหิวไปแล้วแหละ ปล่อยมันหิวไปเองเถอะ
มันไม่หิว
ธรรมชาติ
มันไม่กินนะ
เฮ้ยน่าสงสารเขาจริงๆนะ
อี
อยากล่าขมๆอ่ะเออโอ้
คุณต้องใครตา
เอ้า
ยเอ้ยหมาใครวะนอนหน้าดำอยู่
แปะ แปะ ปั๊ม
อะไรวะเมื่อกี้
เย้ นี่มัน ไม่มี damage เลยนะไม่
เอาละ
โดน damage เลยนิดเดียว
เอาแครอทมาล้างหน่อยดีกว่า คุณเอาแครอทมาล้าง
ไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะผมเป็นคนดีจะตาย
อะไรก็แครอทมันมีสารอะไรตรงนี้ไงเอามาล้าง
อะไรผมเคยมันพูดถึงไก่ไม่ได้ยิงไก่
ก็เอาผมก็พูดกับแมวผมไงว่าอะไร
หูย หู ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะเปิดฟาร์มสวนสัตว์ก็ยังดีได้เลยนะ นิ่งไว้นิ่งไว้นะพวกนิ่งไว้นิ่งไว้
แครอทไปทอดในพัดกระทะ
นิ่งไว้นิ่งไว้นะพวก
ล้างล้างล้างให้สะอาดล้างล้างล้างให้สะอาดทำไมแครอทอันนี้มันแปลกๆมันสีมันอ่อนอ่อนเข้มเข้ม
เอ อชึบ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  ไอ้ไม่กินว่ะ
อ้ายังไม่หิวเลยอ่ะ ยังไม่หิวเลย
คุณก็พยายามให้กินหิวได้อยู่นะ
ยังไม่หิวต้องให้หัวใจลดอ่ะมันจีหิวอ่ะ
ว่าไปตอกเขาเถอะนะพี่ ไม่ได้จริงว่ะมันต้องกินเมล็ดแตงโมอ่ะไอ้พวกนี้มันเรื่องมากเย้ง
อะไรคุณมีปัญหาอะไร
ปัญหาเรื่องโลกแตกไง
คุณเป็นไรอ่ะ
พอดี เผลอเหยียบ สีทาพื้น
ไหนไปด้วยดิ เฮ้ยตกใจเลย
เฮ้ยกระสือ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 
ตกใจ
กระสือกระสือ
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ผมกินแครอทคุณได้แล้ว
กระสือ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 
คุณแล้วเมื่อกี้ผมกินแครอทคุณ
กระสือกระสือกระสือ
อุ้ยผมอยากเลี้ยงนกอ่ะ
คุณกินไม่ได้หรอ
ผมกินไปแล้วแล้วก็โดนไอ้
ไม่นะแครอทนะผม
อะไร
แครอทนะ
อ๋อมาเลยตอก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 
ไม่คุณเอาแครอทนะผมอุตส่าห์ให้คุณลองชิมไม่ได้กินไปทั้งอันเลย
ตอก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  อะไรผมไม่ได้กินทั้งอัน
มันไหนไหนแล้ว
ผม อ๋อคุณตาเขากินไปแล้วไอ้ลุงอ่ะ
ไม่นะคุณตาคุณช่วย
ลุง ผมตายอ่ะผมตายลุงเขาก็เอาไปเลย
คุณช่วยคุณต้องไปเรียกมาห้ามคุณตาแล้วก็อยากกินนะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวน้ามาหาน้าห่วงของด้วย
อ๋อ
อุ้ย
ตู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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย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 
อุ้ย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 ว้าวว้าว
จบคลิปได้ไหม
ว้าว ได้แล้วครับพี่เดี๋ยวไปเลยนะผม จะคิวกินผมจะคิวกินผม จะคิวกิน พี่ ไม่จะคิวกินผมเดินหน้าแล้ว
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่งไป คุณอย่าเพิ่งไป
โอ้ตะคิวกิน
คุณอย่าเพิ่งไป มานี่
เดินดีกว่านะ
มานี่มาหาผม คุณมาหาผม เอาคุณวาร์ปมา วาร์ปมา วาร์ปมา
โอ้
วาร์ปมา
เริ่มไม่สนใจเลยอ่ะนี่ค่ะเหตุการณ์ผม
โอ้ยแล้วดูตะคริวกิน
เจอ ตะคริวกินไม่ช่วยพี่วีเดทไม่ใช่เหรอ
มันเป็นได้ที่ไหน
เอาขั้นเม็ดนะอุ้ยขาผมมันพังไง
เอ้า ตรงนี้อ่ะ ผมอ่ะจะค้างไว้นะ EP หน้าเรามาเจอกัน
เฮ้ยมาเจอกันเอาละเอาละผมขอจบคลิปนี้เราคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์ติดตามไปแล้วเอาไว้คลิปหน้านะซึ่งผมต้องขอจบคลิปนี้ก็ไลค์กดแชร์ตามเลยอีกรอบนึงนะก็ไปก่อนบ๊ายบาย
เอาล่ะ
ก่อนไปก็ มาสังหารแกะกันหน่อยนะ แปะ เราไปก่อนบ๊ายบาย แกะดินโคตรไก่อ่ะ
บาย